เป็นโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้ารุ่งทิวาไอโอแมสซึ่งตั้งอยู่ที่สะบ้าย้อยสงขลาและคุณผู้ชมดูวงจรปิดครับเป็นเหตุการณ์ซึ่งกำลังสงสัยว่ากลุ่มก่อความไม่สงบหรือไม่แอบเข้าไปในโรงงานนี้โดยมากันหน้าโรงงานประมาณสิบกว่าคนแล้วหลังจากนั้นยิงปืนขู่ยามนะฮะเห็นบอกว่าพนักงานในโรงงานวิ่งหนีออกกันหมดแล้วมันส่งคนร้ายเข้ามาสี่คนคุณผู้ชมสังเกตภาพนี้ดีๆหลังจากนั้นคนร้ายจะเอาถังน้ำมันนะครับวางตามจุดต่างๆคุณผู้ชมครับรวมทั้งถังแก๊สหิ้วมาอย่างนี้เลยนะฮะ
อืม
นี่
นี่ถุงน้ำมัน
แล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าเห็นบอกว่าวางไว้ทั้งหมดสี่ถังระเบิดทั้งหมดสามจุดนะฮะ
ค่ะ
มีหนึ่งถังเนี่ยไม่ทำงาน
อืม
ในเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้จะเห็นว่าไอ้โม่งสี่คนแต่งชุดดำพรางตัวเข้ามาตอนเวลาประมาณเที่ยงคืนยี่สิบหกนาทีเดี๋ยวมันจะมีตอนระเบิดด้วยใช่ไหมแต่อาจจะไม่เห็นแบบไฟลุกโชนนี่
ใช่ค่ะ
มาพร้อมอาวุธปืน
ค่ะ
ข้างนอกเนี่ยทางด้านของยามเนี่ยบอกว่ามีประมาณสิบกว่าคน
ค่ะ
ลาดแล้วนะฮะ
อืม
เปิดต่อมาเลยครับคุณผู้ชมฮะตอนที่เกิดระเบิดเลยเนี่ยนะฮะลองดูภาพนึงเห็นเมื่อบอกว่ากล้องมันจะสั่น
ค่ะ ใช่
อ่าลองดูฮะ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมีช่วงระเบิด
โดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้หลังจากเกิดเรื่องเอาจุดเกิดเหตุขึ้นมาเทียบเคียงเลยฮะทีมงานจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ เปิดขึ้นมาเลยฮะ นี่ฮะนี่คือตูมแล้วจากข้างใน
ใช่ค่ะอืม
แล้วกล้องข้างในเนี่ยมันจะเข้าใจว่ามันคงระเบิดตามไปด้วยเพราะว่าเราจะเห็นก็คือตอนที่มันเอาคิ้วถังน้ำมันเดี๋ยวลองเปลี่ยนภาพทางซ้ายเพลย์กลับไปตั้งหลักใหม่ฮะให้ดูนิดหนึ่งก่อนที่จะระเบิดมันจะปุ๊บเดียว
อืม
แล้วเหมือนกับควันตูมสีดำออกมาเลย เดี๋ยวดูนะฮะนี่
ค่ะ
แล้วกล้องก็จะสั่นแรงสั่นสะเทือนขณะเดียวกันวันนี้ครับผู้ชมฮะหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบลองดูบริเวณด้านในหน่อยนะฮะเพราะว่าวันนี้ตอนบ่ายทางกองพิสูจน์หลักฐานคุณผู้ชมฮะเขาเข้าตรวจสอบโดยเฉพาะทางด้านของกองบังคับการสืบสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงพื้นที่สแกนทั่วรอบด้านนอกของโรงงานไฟฟ้าอย่างละเอียดทุกจุดแล้วก็พบว่าภายในโรงงานไปเจอถังแก๊สปิกนิกยังไม่ระเบิดอีกหนึ่งลูก
อืม
โดยเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบระเบิดไปแล้วสาม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำงานหนึ่งโดยยามหน้าโรงงานบอกว่าตอนที่คนร้ายบุกมามีประมาณ เจ็ดถึงแปด คนแล้วมีการยิงปืนขู่โดยเอาปืนยิงขึ้นฟ้าคนในโรงงานจึงมีการวิ่งหนีเขาใช้หุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิดคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วไปเอาถังแก๊สออกมา
อืม
ความเสียหายโรงงานไฟฟ้าที่ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดสิบกว่าล้านนะฮะ
อืม
นี่ขวามือคือวงจรปิดคนร้ายเข้าใจว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดีเพราะปิดหน้าปิดตาหมดเลยขณะเดียวกันวันนี้ เขามีการปิดโรงงานแล้วทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวงจรปิดที่เห็นคนร้ายถือถังแก๊สกับน้ำมันเห็นบอกว่ามันเดินสายไฟเพื่อจะต่อสายไฟด้วยแล้วก็เป็นไปตามวงจรปิดพอมันต่อสายไฟระบบเสร็จสับมันก็หนีออกมาด้านนอกแล้วก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นมีเสียงผู้ใหญ่บ้านนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
ที่เครื่องที่เครื่องเลย
เครื่องเครื่อง
อ่าที่ท่อ ท่อส่งส่ง
เครื่องเข้า ส่งกระแสไฟ
ใช่ใช่
เข้าสายไฟ
สองจุดตรงนั้นแล้วก็ด้านนี้อีกจุด
อ๋อระเบิดหมดเลย
สามจุด
ระเบิดสามจุดอืมอ๋อข้างนอกจุดหนึ่ง
ข้างในหมดเลย
ข้างในหมดเลยอ๋อ
อ่า
เสียหายเยอะไหม
เสียหายเยอะ
พังหมดเลย
เยอะเหมือนกัน เป็นค่าการประมาณ ประมาณสิบล้านได้ นั่นแหละจะจะยิงปืนขู่
อ๋ออยากทุกคนแรงคนนี้
อ่ายิงปืนขู่ข้างใน แล้วก็ ให้คน
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้เดี๋ยวตำรวจคงจะต้องตามแกะรอยต่อนะครับเพราะคนร้ายประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ คนตามที่ยามบอกด้านหน้าตอนเวลาตีสองตอนที่บุกเข้ามาอ่ะ
ค่ะ
ความเสียหายสิบกว่าล้านเป็นเหตุการณ์ในสงขลาแต่เข้าใจว่ามันลามมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มคนที่เตรียมการ
ค่ะ อืม